เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม Mario Maker 2 กันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่กับด่านที่มีอัตรา clear rate เพียงแค่ 1.67% เท่านั้นสำหรับด่านนี้เนี่ยจะเป็นด่านในธีมของ Undertale แล้วก็ตอนที่เล่นเนี่ยก็จะมีเพลง Undertale ด้วยเป็นด่านที่ค่อนข้างยากพอสมควรเลยไปลองเล่นกันดู โอเคได้ลองเล่นไปนิดหน่อยแล้วก็เป็นด่านที่ค่อนข้างยากอยู่นะ ท่อนี้ลงไม่ได้ผมลองแล้วตายเลยแหละ ถ้าไปเสียเวลาลงมันจะไม่ทันไง มันจะโดนฉากกิน โอเค อันนี้คือไกลสุดที่มาได้ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ถ้าเกิดว่ามองไม่ผิดนี่มันมีปืนใหญ่ด้วยไม่ใช่เหรอวะ จะหลบไง แสดงว่าต้องรีบไปก่อน รีบไปเลย รีบไป รีบไป ทันไหมลงให้ทันโอเค จะต้องรีบเท่านั้น ไม่ทัน ขึ้นมา เฮ้ยเกือบโดนลงไปให้ไว ขึ้นไปให้ไว มันลงไปให้ไวเมฆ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  เมฆจะหมดอ่ะ ลงตรงนี้อ่ะ อ้าว ท่ออยู่ด้านล่าง มาทุกคนรอบนี้แหละผ่านแน่นอนขึ้นตรงนี้สวยตรงนี้รอ นะได้ checkpoint มาแล้ว โอเค ไม่ตกใจ เดี๋ยวนะข้างหน้า รอโดด ปั๊บ รอ โอเค โอเค ไม่ถึงก็สนุกไปอีกแบบนะ ปกติเวลาเล่นมาริโอมันจะแบบเป็นเพลงมาริโอไงอันนี้มันเป็นด่านที่แบบค่อนข้างสนุกแล้วก็เป็นเพลง Undertale ให้ด้วย ถึงไว้เดี๋ยวถึงไว้ <laughs> กับหลุดขอบ ไม่ทัน เยี่ยม โอเค เคาะแม่งไปหนึ่งทีไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาตรงนี้รอเดี๋ยวนะวิ่งไม่ถึงเบรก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 เดี๋ยว ทำไงอ่ะอ๋อพาว
2,000 years later.
มาทุกคนรอบนี้แหละรอบนี้แหละชนะแน่นอนรอเคาะพาว เย้ checkpoint ที่2เคาะ จะเจอบอสหรือเปล่าโอ้ไม่ ได้อยู่ ได้อยู่ ตรงนี้น่าจะเป็นช่วงสุดท้ายหรือเปล่าคิดว่างานนะไม่แน่ใจเพราะว่านี้ checkpoint ที่3แล้วลงมา ขึ้นไป ลง ได้สิ มันต้องได้สิ นี่เกม Undertale มันยากขนาดนี้เลยเหรอวะ สงสัยต้องไปหา Undertale มาเล่นแล้วแหละถ้ามันยากขนาดนี้โอเคลงไปเดี๋ยวนะ ลงไปขึ้นเมฆเมฆหมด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  ปั๊บ ไปชิดหนามทำไม สวย สวย นะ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  สวย สวย ยังไม่จบเหรอ ฮะ อะไรเนี่ยอันนี้คือแซนหรือเปล่าที่เขาเอาก้อนเมฆมาเรียงๆเนี่ยน่าจะใช่นะ เรียบร้อย ใช้เวลาไป8 นาที MM2 Fat Man หน้าตามันเหมือนกับล็อกแมนแล้วลองเล่นกันดู clear rate 5% สำหรับด่านนี้เนี่ยจะต้องเป็นด่านที่มีความเร็วค่อนข้างสูงมากเลย โอเค ต้องเร็วแล้วแม่นยำถึงจะผ่านด่านนี้ไปได้แล้วทุกคน เข้าไป อ่ะ on โอเคโอ เค มันเป็นเพลงของเมกาแมนด้วยหรือเปล่าน่าจะงั้นนะ checkpoint ที่1มาแล้ว <laughs> เอ้ย โดดปะ ผมว่าเขาน่าจะสร้างใน ทีมของ ล็อกแมนเมกาแมนนั่นแหละ ด่านนะด่านคิดว่าน่าจะประมาณนั้นผมไม่แน่ใจได้ด่าน แต่คิดว่าใช่อ่ะแต่ โอเค โอเค ก็ไม่ยากนี่ 5% ก็ไม่ยากนี่ 5% นะ checkpoint ที่2อ้าวจบแล้วเหรอ สั้นจุง You are toxic มันอันตรายนะถ้าเกิดว่าล่วงลงไปในพิษ clear rate 2% ด้านล่างสีเขียวๆนี่คือ toxic นั่นเองนะทุกคนป่ะมันคือ ว้าวว้าวว้าว ว้าวว้าวเฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันลื่นอ่ะหรือคิดไปเองวะ ไอ้ตรงแพลตฟอร์มที่มีปีกอ่ะมันลื่นหรือไม่ผมก็น่าจะคิดไปเองอ่ะแต่ผมว่ามันลื่นอยู่นะแน่ๆลื่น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 อยู่ตรงนี้รอ สวย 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 เร็วสิวะโอเค ได้เว้ย checkpoint ที่1ก็ไม่ยากเท่าไหร่นี่ครับว้าวว้าวว้าว รอต้องรอนิดนึงโอเคกดวิ่งไปปั๊บแล้วก็ปึ๊บวิ่งอยู่นะตอนนี้กดวิ่งอยู่ เห็นไหมมันจะพอดีไว้ทุกคนวิ่งอยู่กดวิ่งอยู่ กดวิ่งอยู่ กดวิ่งอยู่เว้ยกดวิ่งอยู่เว้ย กดวิ่งอยู่เว้ยได้เว้ยได้เว้ยได้ได้ เฮ้ย เฮ้ย ได้เว้ย ได้ได้เว้ย ความยากของด่านเนี้ยมันอยู่ที่จะต้องกระโดดให้เป๊ะไงจะต้องกะจังหวะที่เหยียบอะให้เป๊ะ โอเค เดี๋ยวได้อยู่ ให้เป๊ะให้เป๊ะ ได้อยู่เว้ย ได้อยู่เว้ย ได้อยู่ เยี่ยม ใช้เวลาไปทั้งหมด3 นาทีโปเกมอน vs แชมเปี้ยนสตีเวน
Let's battle!
ไหนวะ ไหนวะโปเกมอนกู เฮ้ย เฮ้ย คนนี้นี่เขาสร้างด่านนะแบบยากอยู่นะ ไม่ง่ายแล้วก็แบบไม่ยากเกินไปเอ้าเราไม่ขอเรา โอเคไป ขอ on ขอ off รอ โอเค โดด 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 เคาะ โอเคเคาะไป ทันหรือเปล่าทันอยู่เว้ยทันหรือเปล่าทันหรือเปล่า ไม่ทันเว้ย ไม่เงยฉากมันไล่อ่ะ ไป ใจเย็นตรงนี้รอนิดนึงโอเคได้อยู่สวยมาตรงนี้ให้ไวแล้วมาตรงนี้ทันหรือเปล่า ทันอยู่ ทันอยู่ โอเค ขอไป อ้าวเหยียบปืน โอเค สวย มาตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้ตรงนี้รอโอเคได้อยู่มาตรงนี้ ออนตรงนี้ ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่เข้าไป
Okay.
เล่นด่านของไอ้ตาบอสแมนคนนี้มาตั้งแต่อันแรกเลยด่านแรกเลย ดูเขาตั้งใจสร้างด่านแล้วก็แบบใส่เพลงมาให้ด้วยอ่ะ โอเค ไป อย่างที่บอกไปว่าด่านนี้มันไม่ใช่กระโดดต่อเนื่องไปแล้วมันจะผ่านนะมันจะต้องมีแบบ งึกงักงึกงักนิดนึงอ่ะแบบดึงจังหวะ เฮ้ย ได้วะ เดี๋ยวนะ ได้อยู่ได้อยู่ ได้ โอเค เดี๋ยวนะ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  สวย เข้า เรียบร้อย แล้วแชมป์โปเกมอนอยู่ไหนใช้เวลาไป4นาที clear rate 12% มาลองดูหน่อยซิว่า clear rate 12% เนี่ยจะผ่านได้ง่ายๆหรือเปล่า ได้ตัวอัพมาอยากได้เห็ดมากกว่า ไม่มีเห็ดโอเค มาตรงนี้โอเคก็ไม่ได้มีอะไรยากนี่ นะแต่ผมว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ทันปืนเงี้ย อาจจะตายได้ จะต้องกระโดดให้ถูกต้องแม่นยำเป๊ะภายในครั้งเดียว checkpoint ที่1เฮ้ยนี่ผมยังไม่ตายเดี๋ยว โอเค นี่ผมยังไม่ตายสักตัวเลยนะทุกคน มา ตายแล้วไงหนึ่งโอ้ยส่วนนี้จะต้องหลบไฟให้เป็นจังหวะนะ โอเค ตามเหรียญก็ได้เนี่ยนะโอเค ตรงนี้เรียบร้อย checkpoint ที่2ไม่น่าพลาดตายด่านนี้เลยตายไป1ตัว แต่บอกเลยว่าเป็นตัวสุดท้ายแน่นอน แน่นอนตรงนี้มี on เคาะ on แล้วมาตรงนี้มาตรงนี้เคาะ off แล้วเข้าไม่ได้ นะ on ตรงนี้เมื่อกี้ผมตายตรงนี้หรือเปล่าเคาะตรงนี้สวย เดี๋ยวไม่ถึง โอ้ยเกือบไม่ถึง เรียบร้อย Video Games Music Quiz 2มาทุกคน นานี่มันคือเพลงของอะไรอะแล้วด้านซ้ายนี่คือตัวอะไรเนี่ยเคอร์บี้เหรอแล้วด้านขวาคือตัวอะไรเพลงกูยังไม่รู้เลย choice คำตอบยิ่งไม่รู้ใหญ่ มั่วเลยทุกคน อ๋อนี่ไงตอนแรกผมไม่เห็นคำว่า run RUN อยู่ด้านล่างมันอ่านยากโอเคปะ ไม่ได้อำไม่ได้มุกนะเว้ยไม่รู้จริงๆว่าเพลงอะไร ใครรู้คอมเมนต์มาด้วยนะคำถามที่2 DK คือเกมอะไรอ่ะ choice กูยังไม่รู้เลยเนี่ย ว่าด้านขวาคือตัวอะไรอีกเนี่ยเอามั่วเลยทุกคนผมว่าด้านซ้าย โอเคด้านขวาได้ checkpoint มาละเพลงที่3เริ่ม choice ด้านซ้ายคืออะไรหรือ choice ด้านขวาเนี่ยคือโปเกมอนชัวร์ ดังนั้นผมจะตอบด้านซ้ายเพราะว่าด้านขวาไม่ใช่โปเกมอน <laughs> ถึงแม้จะไม่รู้คำตอบแต่ก็รู้ว่าอะไรผิดไงตัด choice เฮ้ยอยากบอกว่าเพลงคุ้นมากอ่ะจริงๆเพลงเมื่อกี้คุ้นมากมาริโอหรือเปล่า ด้านขวาไม่รู้ choice อะไร <laughs> เพลงคุ้น แต่ไม่รู้คำตอบ เฮ้ยนึกไม่ออกอ่ะเพลงอะไรวะแล้วด้านขวานี่คือรูปอะไรเนี่ยอ่ะคอมเมนต์มาทีทุกคน คอมเมนต์มาทุกเพลงเลยใครรู้คำตอบเรียบร้อย ตอบไม่ถูกสักข้อเอ้ยถูกข้อหนึ่งโอเคก็อันนี้เป็นด่านสุดท้ายแล้วนะครับผมเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับผม วิ่ง